กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินจะพามาในแนว พามาในแนวทางสายด่วนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางสายด่วนนะคะ สำหรับเด่นนะคะก็จะมี สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะคะ เน้นก็จะเป็น หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง หก เจ็ด สาม แล้วก็จะเป็น ห้า แปด นะคะ อันนี้อย่าลืมกลับนะคะ หนึ่ง เก้า นะคะ ทุกคนแอดมินมีเบิ้ลนะ จะอาจจะมีเบิ้ลนะคะ ก็จะเป็น สาม สาม กับ เจ็ด เจ็ด นะ เผื่อใครชอบเบิ้ลนะคะ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงน้องสาวโซ่นะคะเนาะก็ขอให้ทุกท่านก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า